มาดูเลยค่ะว่าใครจะได้บ้างนะคะ ประชาชนที่จะได้คือ 50 ล้านคนค่ะ อายุตั้งแต่
อา
16 ปีนะคะอายุเกิน
ครับ
16 ปีขึ้นไป
16 ขึ้นนะครับอืม
ค่ะ และมีการลงทะเบียนไว้ด้วยคือคุณก็ต้องไปลงทะเบียนด้วยนะคะ
อา
ไม่ใช่ว่าจะได้เลยค่ะ และเงินได้ต่อปีต้องไม่เกิน
อืมครับ
840,000 บาทค่ะ
เออ
840,000บาท ต่อปีภาษีนะคะ
อืมครับ
และต้องไม่มีเงินฝากในธนาคารเกิน
อา
500,000 บาทค่ะ
อ๋อ
ลองดูว่าได้ไหมนะคะ และเงื่อนไขการใช้จ่ายมีค่อนข้างเยอะค่ะเงื่อนไขการใช้จ่ายนั้น
อืม ครับ
ใช้ในระดับอำเภอ ใช้ในร้านค้าขนาดเล็ก
เออ
ใช้ในร้านค้าที่อาจจะเป็นร้านค้ากับร้านค้าด้วยกันก็ได้ หรือจะเป็นบุคคลกับร้านค้าขนาดเล็กก็ได้นะคะ
อืม ครับ
ประเภทสินค้าซื้ออะไรได้บ้าง
เออ
ซื้อได้ทุกอย่างอะค่ะ ยกเว้นอบายมุขน้ำมันบริการออนไลน์
อ๋อครับ
และสินค้าที่กระทรวงพาณิชย์อาจจะระบุเพิ่มเติมต่อจากนี้
เออ แล้วถอนมาเป็นเงินสดได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณสุวิทย์เงินดิจิทัลนี่คือไม่สามารถจะถอนเป็นเงินสดได้เลยนะคะ
ไม่ได้นะครับอา
แล้วร้านค้าถ้าอยากร่วมรายการ
อืม
คุณต้องทำอย่างไรบ้างง่าย ๆ เลยค่ะ คุณต้องเป็นร้านค้าที่เสียภาษี
อ๋อ
เสียภาษีเงินได้ เสียภาษีบุคคลธรรมดา หรือว่าเสียภาษีพึงประเมินต่างๆ ก็ลองไปยื่นดูค่ะ มีรายละเอียดเยอะในส่วนนี้นะคะ
ครับ
ส่วนการทำระบบของรัฐบาลนั้นรัฐบาลจะทำซูเปอร์แอปขึ้นมาเลยค่ะ
เออๆอา
เป็นซูเปอร์แอปอันใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีการเปิดแอปและให้ลงทะเบียนไม่ได้ใช้แอปเก่า
อื ม
หรือว่าแอปเดิมที่คุณเคยมีนะคะ
เออ
แหล่งเงินนี่เป็นคำถามเยอะมากว่าเอาเงินมาจากไหน ต้องเยอะตั้งแยะตั้ง 5 แสนล้านบาทนะคะ
อืม เออมา
เอามาจากงบประมาณรายปีของปี 2568 152,700 ล้านบาท
จาก อ๋อ อ๋องบรายจ่ายประจำปีงบประมาณอื
ใช่ค่ะ งบประมาณรายจ่ายปี
มครับ
2568 ก่อน 150,000 ล้านบาท
อาๆ
จากธนาคารธกส.อีก
อา
172,300 ล้านบาท และสุดท้ายค่ะ งบประมาณรายจ่ายของปีนี้
อา
อีก 175,000 กว่าล้านบาทนะคะ
อื มครับ
นี่ก็เป็นงบประมาณที่นำมารวมกันของปีนี้ของปีหน้าและของธกส.รวมกันได้
อา
5 แสนล้านบาทค่ะ
อื
ตรงจุดนี้
มครับ
มีคนให้ความเห็นว่ามันผิดวินัยการเงินการคลังไหม เอางบประมาณปีนี้แถมยังเอาของปีหน้ามาอีกแถมไปกู้แบงก์มาอีก
อา อื
ตรงนี้ท่านนายกบอกว่าได้มีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดแล้วนะคะว่าตรงตามมาตรา
มครับ อา
7 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังอันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ
อื มครับ
ส่วนช่วงเวลาทำได้เมื่อไหร่ ลงทะเบียนเมื่อไหร่
เออๆ
แล้วได้เงินเมื่อไหร่ การลงทะเบียนนั้นจะเปิดให้ลงทะเบียนในไตรมาส 3 ของปีนี้ค่ะ
อืม
ช่วงปลายๆกลางๆ ถึงปลายๆปีนะคะ
เออ
ส่วนเงินจะได้ไตรมาส 4 แน่นอนก็คือ 3 เดือนหลังของปีนี้นะคะ
อื มครับ
ก็น่าจะระบุวันที่ชัดเจนออกมาอีกทีมีการถามถึงความโปร่งใสด้วยเหมือนกันนะคะ
เออ อาๆ
ว่าจะมีการตรวจสอบมีใครมาดูแลไหมตรงนี้ ก็มีทั้งหมดละค่ะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับดูแลวินัยการเงินการคลังรวมทั้งตำรวจด้วย
อืมครับ
เรื่องนี้ถูกแถลงทั้งหมดโดยท่านผู้ช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
เออ อืมครับ
ท่านจุลพันธ์เพราะว่าท่านนายกท่านไม่ได้เข้าไปร่วมประชุมในชุดนี้นะคะ ก็บอกว่าไม่เป็นไรส่งตัวแทนท่านจุลพันธ์เข้าไปค่ะ เพราะว่าวันนี้นายกติดภารกิจเยอะนะคะ
อื
แต่ทุกอย่าง
ม ครับ
ถูกต้องเนี่ยคุณ
อ๋อ
จุลพันธ์ออกมาแถลงแล้วนะคะ ว่าหลักเกณฑ์นั้น ไม่ได้ยากหรือว่าซับซ้อนอะไรมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วณวันนี้ก็มีการแถลงออกมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะว่าเราจะแจกแน่นอนมีเงื่อนเวลาที่ชัดเจนกฎเกณฑ์ได้ถูกเขียนออกมาแล้วขอให้มั่นใจ
เออ อื ม ครับ อ๋อ อา ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง